สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะรีวิวกับตัวนี้ครับกับเลเยอร์เค้กนะครับตราคุนโดะนะครับก็จะมี3รสชาติด้วยกันนะครับกับตัวนี้นะครับเป็นรสนมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็น double สตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ไอตัวนี้ครับ made in China นะจ๊ะหรือประเทศจีนนะครับแต่ว่าเฮ้ยพออ่านชื่อป้ายอ่ะคุนโดะนะครับตอนแรกเรานึกว่าของนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้นำเข้ามาจากจีนนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการเตือนทางด้านผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีส่วนประกอบของแป้งสาลีไข่นมผง มีส่วนประกอบของกูแคนนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบของตัวที่มันเป็น มิเลซิตินจากถั่วเหลืองนะครับดังนั้นใครที่มันแพ้อาหารกลุ่มนี้นะครับก็หลีกเลี่ยงไปกินกลุ่มอื่นนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้เรามาชิมครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะอันนี้ก่อนนะครับกับตัวนี้จ้ากับรสนมตัวนี้นะครับราคา10 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ โอเคนะ มาเดี๋ยวเราก็ดูของช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตโอเคนะเฮ้ยนุ่มๆนะครับอยู่สัมผัสนุ่ม สตรอเบอรี่จ้าสตรอเบอรี่ ตรึดนี่โอเคนะครับ นี่จ้ะนะครับก็เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่านี่นะครับนม เฮ้ยทำกินดีทำกินดีทำกินดีนะครับ หอมทุกอันเลยอ่ะเฮ้ยแต่ขนาดไม่เท่ากันนะขนาดไม่เท่ากันนะนี่นะครับของที่เป็นนมนะครับกับสตรอเบอรี่พอๆกันนะครับเอ้ยแต่ว่าเป็นพอเป็นช็อกโกแลตเห็นไหมครับเอ้ยมันจะมีเนี่ยใหญ่กว่านะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้มาชิมรสชาติดีกว่านะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันมั่ง เพียงกลับไปอย่างน้อยครึ่งชิ้นนะครับเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเทียบกับราคา10 บาทแล้วคุ้มมากนะครับไอ้ตัวนี้คุ้มมากอ่ะคือประมาณว่า ถ้าเกิดใครนะครับเฮ้ยทำพวกอะไรจัดเบรกบ่อยๆแบบพี่อั้นนะครับเราจะรู้นะครับว่าเฮ้ยปกติบางครั้งอ่ะเราต้องการประหยัดงบประมาณครับเราก็ไปซื้อเค้กชิ้นละ10 บาทเฮ้ยแต่ถ้าคุณเอารสชาตินะ ไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับคือว่าอย่างแรกเนี่ย นิ่มนะจ๊ะกลิ่นก็หอมนะครับเนี่ย แล้วเวลาเนี่ยไอ้เคลือบเนี่ย เคลือบลูกด้านนะ เนี่ย เคลือบทั้งข้างบนทั้งล่างนะครับเพราะเค้กแบบทั่วไปอ่ะ ที่เราสั่งใช่ไหมมันจะเฉพาะอยู่ข้างบนทั้งเดียวนะมันไม่อยู่ข้างล่างด้วยแล้วอย่างที่สองนะครับเฮ้ยไอ้ซอสที่ เคลือบน่ะก็เป็นเกรดค่อนข้างจะดีนะครับ ยกเว้นนะจ๊ะช็อกโกแลตค่อนข้างจะอ่อนไปนิดนึงนะครับแต่ว่าของตัวอื่นเนี่ย เนี่ยครับเค้กไหนไหม ของรสนมนะครับกัดไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยตรงผิวนมเขาก็เกรดดีนะครับแล้วกัดเข้าไปเนี่ยทั้ง3ตัวนี้มันมีเหมือนกันนะครับคือความเป็นเค้กที่ค่อนข้างจะนิ่มนะครับงั้นนิ่มแล้วก็ได้รสนมอยู่ตรงกลางโอเคอันนี้สตรอเบอรี่เนี่ยเฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่สตรอเบอรี่เนี่ยมีข้อเสียนิดนึงนะคือว่าเขาใส่สตรอเบอรี่กับตรงแยมน้อยไปหน่อยนะครับก็รสชาติเนี่ย มันก็ออกมาแต่ว่าเฮ้ยมันออกไปน้อยนิดนิดนึงนะครับนิดนึงก็ต้องเข้าใจราคา10 บาทก็ได้ประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าก็ได้รสชาติสตรอเบอรี่แล้วก็แบบว่า อันนี้แบบ อะไร รสชาตินมและสตรอเบอรี่ที่กลมกล่อมตัวนี้ครับช็อกโกแลตเนี่ยใครที่ชอบช็อกโกแลตนะครับที่แบบกลางๆไม่ขมมากพอดีพี่เป็นคนชอบช็อกโกแลตขมพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช็อกโกแลตตัวนี้มันอ่อนไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบช็อกโกแลตแบบไม่ขมไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับคือเขาบอกนะว่าถ้าเกิดเทียบกับราคา10 บาทเนี่ยคุ้มมากๆเนี่ยได้แบบอะไรเค้กที่มันเคลือบนะครับแบบ เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับแบบเกรดดีๆนะครับแล้วก็ เค้กนิ่มด้วยจ้านะครับโอเคครับเริ่มจากการรีวิวคลิปนี้ไปอย่างเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ